สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดนางพารวยนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณ สองตัวด้านบนนะครับ หลักสิบ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ห้ากับแปดทุกท่าน ส่วนแนวทางหลักหน่วยได้หก เจ็ด แปด มัดกันได้ ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด หก แปด เจ็ด แล้วก็แปด แปด นะครับ ส่วนวันที่จะอยู่ด้านบนตรงนี้ แนวทางชุด สองตัวบนนะครับของแอดนางพารวย ต่อมาจะเป็นแนวทางมาคู่ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของแอดโซยุ แนวทางของอาจารย์อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับ ใครชอบใครตามสูตรคำนวณของอาจารย์อยู่ ก็แคปหน้าจอนะครับ ไปดึงชุดเด่นเอาได้ วันที่จะอยู่ด้านล่างนะครับ สิบหก สิงหาคม ต่อมาจะเป็นข้อมูลมัดรวมนะครับ จัดทำ ข้อมูลชุดนี้โดยแอดนิติจัดไปทุกท่าน สูตรคำนวณก็อยู่ด้านบนนะครับ มัดได้ข้อมูลชุดสามตัว อยู่ด้านล่างนะครับ ทั้งหมด สิบสาม ข้อมูลครับ วันที่อยู่ตรงนี้ทุกท่าน ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางสองตัวด้านบนนะครับ ชุดเน้นของแอดยืนบุญเลิศครับ อาจารย์คำนวณได้แปดหนึ่งกับแปดสามทุกท่าน แปดหนึ่งกับแปดสาม ให้มาเป็นแนวทางสองชุดนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัวนะครับอาจารย์บอกว่าชุดเน้นทุกท่าน ให้มันเป็นแนวทางสี่ชุดนะครับสำหรับชุดสามตัว ก็จะมีเจ็ดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งแล้วก็สี่แปดหนึ่งนะครับตามนี้ทุกท่าน เจ็ดแปดหนึ่ง แปดแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งแล้วก็สี่แปดหนึ่ง แนวทางของแอดยืนบุญเลิศ ใบนี้แนวทางชุดสามตัวด้านบน มาต่อกันที่แนวทางของแอดทินภัทรนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้แปดตัวเดียวนะครับ สามตัวให้มาเป็นแนวทางสี่ชุด มีหนึ่งแปดห้า ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์แปดเจ็ด เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้สอง สองชุดของอาจารย์ก็คือสองเจ็ดกับสองแปดนะครับ ส่วนฝั่งทางนี้เป็นแนวทางคู่ท้ายทุกท่าน ตามนี้นะครับแนวทางของแอดทินภัทร ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางใบสรุปของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้นะครับ เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้เลขแปดก็ไปเข้าหลักร้อย เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขห้าก็เข้าหลักสิบนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์เข้าทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ส่วนชุดสามตัวของอาจารย์ หลุดไปนะครับ แต่ว่าสองตัวของอาจารย์นี่เข้าทั้งสองชุดเลยทุกท่าน มีสองห้าแล้วก็มีศูนย์ห้านะครับ มาตัวกลับทั้งคู่ หวยออกแปดห้าสองห้าศูนย์ สำหรับงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางเด่นด้านบนของอาจารย์คำนวณได้เก้านะครับ เด่นด้านล่างของอาจารย์คำนวณได้เลขสี่ ข้อมูลชุดแรกของอาจารย์ได้ศูนย์ห้าหนึ่งกับห้าหนึ่ง ศูนย์สามเก้ากับสามเก้า ศูนย์เจ็ดสามกับเจ็ดสามแล้วก็ชุดสองตัวอยู่ด้านล่างสามชุด มีสองสี่ เก้าสี่แล้วก็เจ็ดสี่ทุกท่าน ตามนี้นะครับงวดก่อนชุดสองตัว มาทั้งด้านบนด้านล่างงวดใหม่นี้ก็มาลุ้นกันทุกท่าน ใบสรุปของแอดกรม ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเอื้อยลานะครับเป็นข้อมูลชุดยาสีประทุมมางวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของแอดเอื้อยนี่หลุดนะครับงวดก่อน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกสิงหาคม ข้อมูลชุดสามตัวของอาจารย์ได้หนึ่งหกสี่ หนึ่งเก้าสี่ แล้วก็แปดหกสี่นะครับ สองตัวมีหกสี่เก้าสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่ แล้วก็ข้อมูลด้านล่างมีศูนย์สามกับห้าสามทุกท่าน ตามนี้ครับข้อมูลชุดย่าศรีประทุมมาของแอดเอื้อยลา มาต่อกันที่แนวทางของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคนะครับเป็นข้อมูลใบสรุปของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาข้อมูลด้านบนของอาจารย์นี่หลุดนะครับ ไม่มีแปดห้าสองแต่ว่าข้อมูลชุดสองตัวของอาจารย์มีห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์ก็ลงไปด้านล่างตรงๆทุกท่านหวยออกห้าศูนย์งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าข้อมูลล่างเหมือนกันนะครับแนวทางของอาจารย์คำนวณได้หกสองงวดที่ออกสามสองสี่สองหกงวดใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับฝั่งทางซ้ายจัดไปทุกท่านแนวทางของอาจารย์คำนวณได้ตามที่เห็นนะครับ วันที่สิบหกเดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดชุดสามตัวชุดสองตัวจะอยู่ด้านล่างนะครับก็จะมีห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าแปด สี่เก้า สามหนึ่ง สองศูนย์ สามแปด แปดเก้า แล้วก็เจ็ดสามชุดสรุปของแอดผีเสื้อเทวดาให้โชคทุกท่านต่อมาจะเป็นแนวทางวินสามตัวบนแปดตัวนะครับชุดครบบนของแอดบนดินแผ่นฟ้าสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์ก็มาครบอยู่ทุกท่านมีสองมีห้าแล้วก็มีแปดนะครับหวยออกแปดห้าสองสำหรับงวดใหม่เจ้าของข้อมูลคำนวณได้สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์แนวทางครบบนของแอดบนดินแผ่นฟ้าสิบหกสิงหาคมหกแปดต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรหลักสิบแบบสี่ตัวสูตรหลักสิบแบบสี่ตัวงวดก่อนผมก็ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับงวดใหม่อาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ดครับสี่ห้าหกเจ็ดต่อมาก็จะเป็นข้อมูลวินสองตัวนะครับอาจารย์บอกว่าเป็นข้อมูลล่างทุกท่านแนวทางที่คำนวณได้ก็มีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง ห้า สอง หก แล้วก็ห้า หก ตามลำดับ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลชุดสามตัว งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับแนวทางชุดนี้ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์มีเลขห้านะครับเข้าหลักสิบ แล้วก็สามตัว อาจารย์คำนวณได้สองห้าแปดนะครับเข้าตัวกลับ หวยออกแปดห้าสอง สำหรับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับสิบหกสิงหาคมหกแปด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้สามกับเก้านะครับสามกับเก้า ส่วนชุด สามตัวจะอยู่ด้านล่างทุกท่าน แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้าใครรอข้อมูลชุดนี้อยู่ มาแล้วนะครับ ต่อมาก็ลงสูตรคำนวณดับบนของอาจารย์ให้ด้วยเลยนะครับ ดับบนหรือว่าไม่น่ามาบนของอาจารย์คำนวณได้สองแปดศูนย์หนึ่งหกนะครับ สองแปดศูนย์หนึ่งหก ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทาง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีอาจารย์ใจะดีจัดทำข้อมูลมาให้เพิ่มเติมนะครับจับจาก แนวทางเลขดับนะครับเลขดับบนของแอดบดินแผ่นฟ้าก็จะเหลือเป็นตัวเด่นนะครับนำมาจับเข้าคู่ มีทั้ง สามตัวแล้วก็สองตัวนะครับ ตัวเลขที่เหลือจากเลขดับก็จะมีเก้า เจ็ด ห้า สี่ สามทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขไม่น่ามาล่างของอัชนะพลนะครับสิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์คำนวณได้เลขหกนะครับคำนวณได้เลขหก เลขไม่น่ามาล่าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ